ข้าวขยำหอมแดงหมูหวานทำยังไงวันนี้เรามาลองทำกันดูครับ ผมว่าเพื่อนๆหลายๆคนคงดูคลิปข้าวขยำหอมแดงกันเยอะมากเลยครับ แต่บอกเลยว่าใส่หมูหวานลงไปนะครับ อร่อยมากยิ่งขึ้นครับ เริ่มจากนะครับเรานำข้าวใส่ลงไปนะครับ ตามด้วยหอมแดงนะครับ แล้วก็กระเทียมซอยนะครับพริกขี้หนูสวนซอย เพิ่มความหอมด้วยพริกป่นคั่วนะครับ ที่ขาดไม่ได้คือหมูหวานเนี่ยแหละครับ เราจะราดน้ำหมูหวานลงไปด้วย ปรุงเค็มเพียงเล็กน้อย แล้วบีบน้ำมะนาวลงไป หลังจากนี้นะครับก็ขยำนะครับโคเลโคเลคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ให้ตัวน้ำยำเนี่ยที่เราใส่ลงไปเนี่ยเข้าไปในเนื้อข้าวนะครับ เพียงเท่านี้นะครับก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะครับ เห็นไหมครับว่าน่าทานขึ้นมากๆเลยจากข้าวขยำหอมแดงนะครับโรยด้วยหมูหวานฉ่ำๆอีกสักนิดนึง แค่นี้ก็ฟินแล้วล่ะครับ ข้าวขยำหอมแดงหมูหวาน ไม่ยาก ลองทำกันดูนะครับ